ค่ะสวัสดีค่ะมาเจอกันครัวคุณภีมวันนี้นะคะก็อยู่บ้านคนเดียวนะสามีไม่อยู่นะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะเพิ่งกลับจากไปหาหมอมานะคะหมอสวยนะคะ คนถามว่าทำอะไร ดูแลกันไปนะจ๊ะในส่วนของนี้แต่แรกเราก็มาปอกแตงนะคะ อ่าฮะ แล้ววันนี้คุยไปเมาไปอย่างนี้นะเพราะอาหารมันไม่ได้เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องมาทำนะคะอาหารมันจะง่ายมากวันนี้นะคะทุกคนอาจจะเดาถูกแล้วค่ะเมื่อเห็นพี่พิมพ์มาแบบว่าถือแตงกวาอะไรอย่างนี้เข้าใจไหมคะ อากาศข้างนอกหนาวมากแล้วก็ฝนตกร่างกายก็เลยต้องการของทอดนะคะ คนที่อยู่เมืองหนาวจะรู้นะคะ ไม่ได้ดัดจริตนะ มันต้องการจริงๆค่ะยิ่งร่างกายผอมๆเนี่ยค่ะ ร่างกายผอมๆ <laughs> ทุกคนบอกว่าดัดจริตจริง ไม่ได้ดัดหรอกค่ะวันนี้จิตแจ่มใสนะคะ นี่ค่ะนี่ก็เป็นผักที่พี่พิมพ์ชอบนะคะนี่เลยจะออร์แกนิกนะคะ นี่นะจ๊ะ ก็เอามาสักต้นหนึ่งนะคะแล้วก็เรามาตัดแล้วก็ล้างนะคะ อันไหนอันนี้เหี่ยวไปนะคะอันนี้ช้ำไปโอเคใช่ อันนี้ได้อยู่ ค่ะก็เปิดให้ผ่านน้ำอย่างนี้นะคะออร์แกนิกที่จริงก็โอเคแล้วแหละ แต่ดิฉันก็จะ โอเคนะคะขอตัวไปล้างผักก่อนเสียเว ค่ะต่อไปก็ด้วยส่วนของผักชีนะคะขาดไม่ได้ทุกคนรู้แล้วค่ะตอนนี้ ค่ะเปิดผ่านน้ำให้แรงที่สุดนะคะ ห้ามน้ำร้อนนะคะ เพราะผักชีมันก็ที่นี่มันจะสะอาดอยู่แล้วค่ะแต่เราก็ต้องล้างน้ำนะคะ นี่ค่ะทำอะไรกันคะเช้านี้หรือหันบอกว่าหันตูดให้อีก สะอาดไหมคะว่ามาใครบอกไม่สะอาดบอก มาล้างให้ด้วย นี่ค่ะโอ้โหผักแน่นเลย422R นะคะ พูดง่ายๆเนี่ยก็นี่ล่ะเมนูทอดลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นกุ้งค่ะแล้วก็น้ำจิ้มแม่พลอยค่ะเราจะมาคล้ายๆเป็นแบบว่ากินผักคำอันนี้คำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบถึงมันจะดูอ้วนแต่เราก็ยังเน้นในแบบว่าเขาเรียกว่าอาเซเดเฮนะคะ นี่ค่ะเราก็จะใส่ถ้วยนะคะถามว่าหมดไหม หมดเดี๋ยวมันก็หมดค่ะลูกชิ้นนะจ๊ะอย่าไปกลัวมัน นี่ค่ะลูกชิ้นกุ้งนะคะ ไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นี่ค่ะแค่นี้เห็นไหมน้อยๆเสร็จแล้วก็ลูกชิ้นหมูพี่พิมไม่ทานเนื้อนะคะแต่คนก็ถามทำไม พี่พิมนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะคะโอเคนะคะ ผสมกันไป นี่ค่ะไม่ต้องบั้งไม่ต้องอะไรแล้วค่ะทอดแบบให้มันพองๆน้ำมันร้อนๆนะอุ้ย ไม่มีอะไรจะมอบแล้วค่ะโยคีเพย์บอยเลยแหละมันเกี่ยวเลยด้วยแล้ววะ โอเค นี่เดี๋ยวจะตั้งให้ดูแล้วจะถ่ายรูปลงให้ดูว่ามันน่าโซยแค่ไหนนะคะเจอกันแยก นี่ค่ะน้ำจิ้มไก่ไหมผักค่ะ แน่นเนืองนะคะ แค่นี้แหละเย็นนี้เน้นผักค่ะตอนนี้หม้อแม่นาคดำๆของดิฉันนะคะก็เดือดแล้วนะคะไฟไม่ขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทอดลูกชิ้นกันเลยนะจ๊ะ ทอดในกาลาจค่ะข้างนอกหนาวไม่ไหวไว้ในบ้านก็จะเหม็นค่ะค่ะก็มาดูความทุรักทุเลนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็นี่เลยค่ะก็นี่ไงล่ะ เห็นไหม ง่ายๆค่ะ ก็นี่ไงล่ะแล้วก็ทอดแล้วก็คนมันเลย นี่เห็นไหม นี่รอให้มันลอยตัวนะคะหม้ออาจจะเปื้อนนิดนึงอย่าไปซีเรียสเพราะมันทอดของมันนะคะโอเคค่ะ ก็นี่ไงล่ะ อันนี้หลุดอีก อร่อย นี่ค่ะกำลังเดือดสุดฤทธิ์ค่ะก็นี่ไงล่ะ เป็นไงล่ะคะเกรียมได้ใจค่ะเลิศ การถ่ายวันนี้ทุรักทุเลมากนะคะขอยอดการกดไลค์ด้วย <laughs> นี่ค่ะน่าทานไหมคะ ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ ค่ะมาเลยค่ะมากินกันนะจ๊ะโอ้กินตลบอบอวนมากนี่ขนาดทอดในการาจนะในโรงรถ นี่กุ้งค่ะ ผักชีนะคะ หอมมาก จิ้มเจิงๆ ลูกชิ้นหมู ดูเนาะ ชิ้นหมู หรือผักสดจิ้ม อีกหนึ่งลูก กุ้ง เต็มเต็ม แล้วทุกคนที่ดูอยู่ให้อ้าปาก โอเคอ้าปากปั๊ม ชอบมากค่ะกับผักชี เล็บยูกายค่ะ